เออ
นะ
อ่ะแม่ค่ะ
พร้อมค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยโอ้ยทุกคนชื่นชอบกับโชว์มากเลยรู้สึกไงบ้างที่คน
อาโชว์ค่ะโชว์
อุ้ยโชว์
อาโชว์
จะเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะเอาเอาหนูก่อนแล้วกันนะคะ
อาอิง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 เลย ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็มันมีความเปรี้ยวความสะใจ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆในในในซีนที่จะต้องมีใน อี พี แรกนะคะสำหรับบางกอกคณิกาก็ฝากทุกคนด้วย
ค่ะ หนูฉีกขาเยอะที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ น่าจะที่เรื่องนี้ แต่มีคนฉีกขาเยอะกว่าหนูคือด้านนู้น ด้านซ้าย
เป็นไงชาเลตเป็นไงบ้างลูก
ค่ะ
คือปกติก็จะเป็นเด็กใสๆอันนี้ก็ยกระดับความโตขึ้นมาเยอะ
เออ โตแล้ว ค่ะ
แล้วพี่อ้อมเห็นเห็นโชว์แล้วอยากจะโชว์บ้างไหมคะ
อ๋ออ้อมก็ฉีกค่ะ ไม่มี <laughs> ก็ไม่มีค่ะ ให้ลูกๆทำหน้าที่ไปค่ะ เราก็เป็นผู้ควบคุมหอบุพชาติของเราค่ะ
ครับ
โอ้แต่คน
ใช้งานลูกหาเงินค่ะ
จาก teaser คนชอบท่าแบบว่าฝิ่นใช่ไหมคะหรือว่าอะไรโอ้ดู fierce มากเลย
ฝิ่นค่ะ fierce มากเลยใช่ไหมคะ การที่จะถ่ายฉากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกระทำการขอลูกสาวก่อนค่ะ ว่าแม่จะต้องขอถ่ายฉากแบบมีสูบบุหรี่นะลูก ทุกวันนี้ก็สามีไม่ต้องขอค่ะ ขอลูกสาวแทน
แล้วอย่างอ่ะให้พี่อ้อมพูดถึงน้องทั้งสามคนเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ร่วมงานเพราะเขาค่อนข้างจะประสบการณ์ด้านการแสดงพี่อ้อมจะสูงสุดอย่าง
เอาเอาเอาพี่อิงก่อน
แต่ละคนเลย
อิงนี่ไม่เคยเล่นละครเลยใช่ไหมคะ นี่เป็นละครเรื่องแรก เป็นละครเรื่องแรกคือนึกว่าเล่นมาแล้วหลายเรื่อง แล้วก็เล่นดีมาก เล่นดีมากแล้วก็อินกับ character กับบทแล้วก็มีรับส่ง
อืม
กันดีมากเลยค่ะ ก็สำหรับอิงฟ้านะคะ ก็คือถือว่าแบบไม่ได้เป็นมือมือใหม่อ่ะ ก็เรียกว่ามือโปรแล้วเลยสำหรับละครเรื่องแรกของเขานะคะ ถ้าเขาบอกเรื่องแรกนี่คือมือโปรแล้วเลยค่ะ พี่ก้อยนี่คือแบบ
เอาแม่อวยหนูไปแม่
อวยค่ะ
<laughs>
อันอันนี้คืออวยจริงๆ
ค่ะ
ที่สุด เล่นดีมาก อันนี้พูดจริงๆวันนั้นก็ชมเขาด้วยเพราะว่าอย่างมันจะมีบางอันที่เราต้องมีฉากเฆี่ยนเขาตีเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็จะมีวิธีการถ่ายที่บางทีอาจจะยังไม่ได้รับหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกเขาบอกว่าเฮ้ยลูกเก็บเก็บแล้วไว้ก่อน
เก็บเก็บไว้ป่ะ
เขาก็คือเก็บเลยคือเก็บพอแบบลูกอันนี้แหละถึงตรงนี้แล้วโผล่ออกมาเลยแบบ
แล้วน้องเล็กสุดเหรอคะ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
น้องเล็กสุดตัวจี๊ดมาก อันนี้เกินเบอร์ เต็มคาราเบล สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าจะอายุเท่านี้แต่แต่เก่งจริงๆค่ะ เก่งมาก ด้วยด้วยด้วยบทมันเกินอายุนะคะ แล้วก็ด้วย action ต่างๆ character ในเรื่องคือเป็นอายุเขาแหละในเรื่องแต่ว่าด้วยการเติบโตของ inner ตัวละครมันทำให้เขาต้องต้องโตเกินตัวจริงเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็อินแล้วก็เล่นได้ดีมาก แม่นี่ใจจะขาดเหมือนกันเล่นเนาะพี่อิงเนาะใช่ สาวบ้านแม่นี่ทุกคน fierce หมด fierce ไหมล่ะ ก็ดูสิคะลูกสาวดิฉันแต่ละคนเห็นไหมคะเลิศทุกคนค่ะ ต้องดูแล้วค่ะบางกอกคณิกาค่ะ
อิงฟ้าเรื่องแรกทำการบ้านหนักไหมเจอพี่อ้อมเงี้ยพี่นกฉัตรชัยโอ้โหรุ่นปรมาจารย์
โอ้พี่นกเป็นยังไงบ้างเข้าฉากกับพี่นกเอาแม่ถามให้เลย เข้าฉากกับพี่นกเป็นยังไงบ้าง
ถ้าอย่างอย่างกับพี่อ้อมอย่างเงี้ยเราจะมีความแบบคุยแล้วก็มีการเล่นกันก่อนที่จะเข้าฉากหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากับพี่นกเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนคนมีของตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกกลัวจริงๆซึ่งในฉากมันก็ต้องมีการเอ่อเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแต่ละคนคือเหมือนเป็นระดับครูเลยก็ว่าได้เลยเพราะดูธรรมชาติมากๆเล่นกับพี่อ้อมก็คือเรารู้สึกเขาตัวเล็กอ่ะแต่เขาสามารถส่งมาแล้วมันดูใหญ่ทำให้เราดูกลัวได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นอะไรที่สนุกก็มีการทำการบ้านบ้างเกี่ยวกับตัวละครอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก้อยเรื่องนี้เรา
จ๋า
key message ของเรื่องนี้ที่เราจะสื่อสารให้คนดูมันคืออะไรลูก
ก้อยมันคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่มันเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็หลักๆเลยก็ยังไม่มีซีรีส์เรื่องไหนที่พูดถึงอาชีพโสเภณีอย่างตรงไปตรงมาขนาดนี้ ก็เชื่อว่าบางกอกคณิกาจะแบบยกประเด็นเรื่องนี้มาอย่างแน่นอนครับ
ชาเลต
หลักๆเลยก็เราอยากเลือกผู้หญิงด้วยครับ
เออค่ะ
ชาเลตหลับพอแบบตัวอย่าง teaser ออกไปแบบ feedback เป็นยังไงบ้างลูก
ก็หลายคนอาจจะเห็นเป็นอีก character หนึ่งโดยปกติทั่วไปก็ปกติก็เล่นดราม่าแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องบทที่มันรุนแรงมากขึ้น แล้วก็เอ่อ message ที่ส่งไปอาจจะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นกับ point ของเรื่องเนี่ยค่ะแล้วก็บวกกับความอลังการของทุกๆทีมทุกๆฝ่ายทั้งฝ่าย ภาพเสียงเอ่อ costume set design ทุกอย่างทุกคนเต็มที่มากหนูว่าภาพรวมมันเลยออกมาดีก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
เมื่อกี้คุณละฟ้าบอกแล้วว่าเรื่องที่จะประเดิมฉายเป็นเรื่องแรกเลยคือเรื่องบางกอกคณิกาให้อ่ะอิงฟ้าฝากกับแฟนๆให้รอชมเรื่องนี้หน่อย
ครับ
ได้ค่ะก็คือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าโหดมากๆก็ว่าได้สำสำหรับหนูนะแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนตั้งใจไม่ว่าจะเป็นสถานที่ costume หรือว่าทุกอย่างมันมันบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายเลยโดยเฉพาะเรื่องของสถานที่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพอเราเห็นขนาดเห็นแค่ teaser เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็หายเหนื่อยเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยโดยเฉพาะเอ่อแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่อยากเห็นผลงานด้านการละครอะไรเงี้ยเอ่อในเรื่องนี้สำหรับฟ้าฟ้ารู้สึกว่ามันมันสามารถ ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวละครตัวนี้มากเลย แล้วก็ทุกๆคนก็คือจะมี character ที่มันยากมากขึ้นหนูรู้สึกว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้สนุก แล้วก็เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของโสเภณีหรือว่ากะหรี่
ถาม
ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใน
เนาะ
ถามก้อยก็ได้หายเหนื่อยไหมจากเห็น
จ้ะ
feedback คนฮือฮาในทั้งแบบโซเชียลแล้วก็วันนี้ทั้งที่เขาดูเราหายเหนื่อยไหม
happy ค่ะ จริงๆ เราเพิ่งดู teaser ก่อนหน้านั้นแค่แบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเรารู้สึกว่า เออ แรงที่มันลงไปแล้วมันออกมาเป็นภาพมันสวยงามมาก แล้วก็ดีใจค่ะ happy ที่ทุกคนชอบครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
พี่อ๋อ
ออกทีวีไม่ได้ ไม่ได้ออกทีวีไม่ได้
ต้องต้องมีมีมอ่ะต้องมีมีมอ่ะ เนาะใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีมีม
ครับผม ครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ฝั่งนี้เธอเงียบกริบเลยเธอไม่สัมภาษณ์